สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะสอนเรื่องของเอ่อตรรกศาสตร์หัวข้อสัจจะนิรันดร์นะคะ เรามาดูความหมายตรงตัวกันเลยเนาะ สัจจะเนี่ยคนมีสัจจะก็คือคนที่พูดแต่ความจริงใช่ไหมคะ สัจจะนี่ก็คือความจริงค่ะ นะคะ ส่วนนิรันดร์นะคะ นิรันดร์ก็คือนิรันดรเนาะ นิรันดรก็คือตลอดไปใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยสัจจะนิรันดร์เนี่ยก็คือเอ่อเป็นจริงตลอดไปเลยนะคะ ใช้กับเรื่องเอ่อตรรกศาสตร์ยังไงนะคะ ในเรื่องตรรกศาสตร์เนี่ยนะคะ มันมีการเขียนประพจน์นะคะ ซึ่งมันมีตัวเชื่อมต่างๆนานา ตัวเชื่อมประพจน์นะคะ ก็ได้แก่อะไรบ้างคะ และหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อใช่ไหมคะ อาจจะมีนิเสธมาด้วยเนาะ ตัวเชื่อมเหล่านี้นะคะ เมื่อนำมาเชื่อมกับประพจน์ย่อย เช่นตัว P ตัว Q ตัว R ตัว S อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เชื่อมแล้วมันก็จะเป็นประพจน์ที่ มีตัวเชื่อมต่างๆกันเนาะ เช่นอะไรดีคะ P และ Q ไปถ้าแล้วกับ R อย่างเงี้ยนะคะ ประพจน์เนี่ยนะคะ เป็นประพจน์ที่มีตัวเชื่อม ซึ่งถ้าเกิดว่าประพจน์ที่มีตัวเชื่อมเนี่ย รูปแบบต่างๆเนี่ยค่ะ มันมีค่าความจริงที่เป็นจริง ทุกกรณี นะคะ ประพจน์ใดมีค่าความจริงที่เป็นจริงทุกกรณี นะคะ เราเรียกประพจน์นั้นว่าเป็นประพจน์ที่เป็นสัจจนิรันดร์ นะคะ ยังไงนะคะ ประพจน์ที่มีค่าความจริงทุกกรณีเป็นจริงหมดเลย แต่ละกรณีมันมาจากไหนนะคะ ขอยกตัวอย่างการสร้างตารางค่าความจริงค่ะนะคะ สมมุติว่ามีประพจน์สองประพจน์ก็พอนะคะ P กับ Q นะคะ ค่าความจริงของมันเนี่ยมีได้กี่กรณีคะในการสร้างตารางค่าความจริง ก็จะมีได้ทั้งหมด สี่กรณีใช่ไหมคะ เพราะว่ามีแค่สองประพจน์เนาะ ก็มีจริง จริง เท็จ เท็จ ใช่ไหมคะ แล้วก็ Q ก็จะเป็นอะไรคะ จริง เท็จ จริง เท็จ ถูกไหมคะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่คือสี่กรณีของสองประพจน์ย่อยนะคะ ต่อไปเราจะพิจารณาประพจน์ที่มีตัวเชื่อมนะคะ ให้ประพจน์แรกที่อยากจะทำนะคะ เป็น P ไปถ้าแล้วกับ Q อ่า อ่า ได้ค่าความจริงเป็นอะไรบ้างคะ P ไปถ้าแล้วกับ Q นะคะ อันหน้าไปถ้าแล้วกับอันหลังค่ะ นะคะ ก็จะได้ว่าบรรทัดที่หนึ่งเป็นจริงถูกไหมคะ จริงไปถ้าแล้วกับจริง บรรทัดที่สองเท็จ บรรทัดที่สามจริงเนาะ แล้วก็จริงถูกไหมคะ จริงเท็จจริงจริง Q ไป ถ้าแล้วนะคะกับ P ค่ะ ถ้า Q แล้ว P ค่ะ ถ้า Q แล้ว P ได้อะไรนะคะ ก็จะจริงไปถ้าแล้วกับจริงได้จริงถูกไหมคะ เท็จ ไปถ้าแล้วกับจริงได้อะไรคะ ก็ได้จริงอีกถูกไหมคะ อันนี้นะคะจริงแล้วไปถ้าแล้วกับเท็จ ได้เท็จค่ะนะคะ แล้วก็เท็จไปถ้าแล้วกับเท็จได้จริงค่ะ ดังนั้นได้เท็จแค่บรรทัดที่สามนะคะ ทีนี้จะเอาสองอันที่เพิ่งทำมานี้นะคะ มาหรือกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะเอามาหรือกันนะคะ เราไปหรือกันก็คือสองอันนี้มาหรือกัน ได้อะไรคะ หรือกัน อันแรกจริงหรือจริงได้จริงค่ะ เท็จหรือจริงได้จริงค่ะ จริงหรือเท็จได้จริงอีกค่ะ จริงหรือจริงก็ได้จริงค่ะ แบบนี้แหละค่ะ ถ้าผลลัพธ์ของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมเนี่ยนะคะ เช่น อันนี้นะคะ ขอสนใจอันนี้นะ ประพจน์นี้ผลลัพธ์มีค่าความจริงที่เป็นจริงทุกกรณี ทุกกรณียังไง ก็คือมันมีประพจน์ย่อยเป็นตัว P และตัว Q เมื่อสร้างตารางค่าความจริงมันจะได้สี่บรรทัด สี่กรณีแบบนี้ ทุกกรณีของ พี คิว แบบนี้นะคะ ทำให้ผลลัพธ์ของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมอันนี้ค่ะ ออกมาเป็นจริงทุกกรณีทั้งสี่กรณีเลย ถือว่าประพจน์ นี้ นะคะ เป็นสัจจนิรันดร์ค่ะ ประพจน์นี้นะคะ เป็น สัจจนิรันดร์ เข้าใจหรือยังคะ ดังนั้นประพจน์ที่เป็นสัจจนิรันดร์ก็คือประพจน์ที่เป็นยังไงคะ เป็นมีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณี นะคะ ก็คือไม่ว่าจะสร้างตารางค่าความจริงได้กี่บรรทัดนะคะ ทุกบรรทัดก็จะออกมาว่าเป็นจริงหมดเลยนะคะ มากกว่าสี่บรรทัดได้ไหมคะ ได้นะคะ ถ้ามันมีตัว R เพิ่มมาอีกตัว มันก็จะมีสามประพจน์ย่อยเนาะ มี P มี Q มี R สร้างตารางค่าความจริงก็ได้ สองยกกำลังสามคือแปดบรรทัด เนาะ อ่า ถ้ามีสี่ตัว P Q R S มี S เพิ่มขึ้นมา สี่ตัวก็ได้ สองกำลังสี่ก็คือสิบหกกรณีได้สิบหกบรรทัดนะคะ ถ้าไม่ว่ามีกี่กรณีก็ตามนะคะ แล้วสร้างค่าความจริงของประพจน์เนี่ยออกมาเป็นจริงทุกบรรทัดถือว่าเป็นสัจจนิรันดร์ นะคะ ดังนั้นการตรวจสอบว่าประพจน์ที่เขาให้มาเป็นสัจจนิรันดร์ไหม ทำได้แบบที่หนึ่งก็คือการตรวจสอบนะคะ ว่าเป็นสัจจนิรันดร์ไหม ทำได้ก็คือการสร้างตารางค่าความจริงว่าเป็นจริงทุกกรณีไหม ถ้าเป็นจริงทุกกรณีถือว่าเป็นสัจจนิรันดร์ คือประพจน์ที่เขาให้น่ะเป็นสัจจนิรันดร์ แต่ถ้ามีบางบรรทัดไม่จริงบางกรณีเป็นเท็จ นะคะ ก็จะไม่เป็นสัจจนิรันดร์เนาะ ทีนี้ถ้าเรามามัวแต่สร้างตารางค่าความจริงอยู่เหนื่อยไหมคะ เยอะไหม เยอะเหนื่อยนะคะ มันอาจจะเสียเวลามากเลยแหละเนาะ ยิ่งถ้ามีหลายๆประพจน์ย่อยนี่อ่ะห้าประพจน์ย่อยได้สองกำลังห้าโอ้โหสามสิบสองกรณีสามสิบสองบรรทัดในตารางอะค่ะ เยอะมากเลยทำไม่ไหวนะคะ ดังนั้นนะคะ ต่อไปนี้ให้ใช้การพิจารณาว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่นะคะ ให้ใช้ สองแบบต่อไปนี้นะคะเอ่อสองวิธีที่จะนำเสนอเนี่ยใช้กับลักษณะของประพจน์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ มีตัวเชื่อมต่างกัน แบบที่หนึ่งค่ะ ตรวจสอบความเป็นสัจจนิรันดร์สำหรับประพจน์ที่มีตัวเชื่อมสองแบบเท่านั้นคือตัวเชื่อมหรือกับตัวเชื่อมถ้าแล้วค่ะนะคะ หมายความว่าไงนะคะ หมายความว่าประพจน์ที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ อาจจะมีประพจน์ ก้อนข้างหน้ากับก้อนข้างหลัง คือทำไมใช้คำว่าก้อนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมี ตัวเชื่อมอะไรมาแล้วบ้างนะคะ มันจะอยู่ในวงเล็บเนาะ อาจจะวงเล็บเล็กหรือวงเล็บใหญ่แล้วแต่ นะคะ แล้วข้างหลังก็เหมือนกันนะคะ มันอาจจะมีวงเล็บของมันอยู่ อาจจะเป็นอ่าอย่างอย่างเมื่อกี้ที่ทำไปนะคะ ก็คือมีสองก้อนแบบนี้ ก้อนหน้าก้อนหลังเห็นไหมคะ สองก้อนนี้มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรคะ หรือ นี่นะคะ ถ้าประพจน์ ภาพรวมของประพจน์เนี่ยค่ะ มีตัวเชื่อมหลักเป็นตัวเชื่อมหรือ นะคะ แบบนี้เนาะ ตัวเชื่อมหลักเป็นตัวเชื่อมหรือก็คือมีก้อนหน้ากับก้อนหลัง อ่า แล้วตัวเชื่อมตรงกลางเป็นหรือนะคะ กับอีกแบบหนึ่งคือตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ อ่า อย่างเช่นก้อนหน้าเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วไปถ้าแล้วกับก้อนหลัง แบบนี้ ถ้าสองตัวเชื่อมนี้นะคะ วิธีการตรวจสอบความเป็นสัจจนิรันดร์ให้สมมุติค่ะ ให้โจทย์ที่เป็นประพจน์ที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ มีค่าความจริงเป็นเท็จ สมมุติให้เป็นเท็จค่ะ ทำไมถึงสมมุติให้เป็นเท็จนะคะ เพราะว่าประพจน์ที่เป็นตัวเชื่อมหรือกับถ้าแล้ว มีความเป็นเท็จได้แค่เพียงหนึ่งแบบเท่านั้นนะคะ หนึ่งแบบยังไงเนาะ ดูตัวเชื่อมหรือนะคะ ตัวเชื่อมหรือเนี่ยมันจะเชื่อมก้อนหน้ากับก้อนหลัง ตัวเชื่อมหรือเนี่ยมันจะเป็นเท็จตอนไหนนะคะ เมื่อทั้งก้อนหน้าและก้อนหลังออกมาเป็นเท็จเท่านั้น นะคะ ผลลัพธ์ถึงจะออกมาเท็จถูกไหมคะ อ่า ดังนั้นตัวเชื่อมหรือเนี่ยเป็นเท็จได้แบบเดียวเนาะ ที่เหลือเป็นจริงหมด จริงยังไงนะคะ เช่น ก้อนหน้าจริง ก้อนหลังจริง มาหรือก็ได้จริง เนาะ ก้อนหน้าจริง ก้อนหลังเท็จ มาหรือกัน ก็ได้จริงอีก เห็นไหมคะ อ่า แล้วถ้าก้อนหน้าเท็จ ก้อนหลังจริง มาหรือกัน ก็ได้จริงอีก เห็นไหมคะ อ่า มันได้จริงทั้งสามแบบนะคะ แต่มันเป็นเท็จแบบเดียวคือ เท็จมาหรือกับเท็จค่ะ ผลลัพธ์ก็จะเป็นเท็จ นะคะ ดังนั้นหรือเป็นเท็จมีแบบเดียวนะ ส่วนถ้าแล้วก็เช่นกันค่ะ ถ้าแล้วนี่เป็นเท็จมีแบบเดียวค่ะนะคะ เอามาดูกันนะคะ หน้าจริงหลังจริง ผลลัพธ์ออกมาเป็นไงคะ ผลลัพธ์นะคะ ไม่รู้จะใช้สัญลักษณ์อะไรแล้ว <laughs> ผลลัพธ์ได้จริงเนาะ ถ้าหน้าจริงหลังเท็จ ผลลัพธ์เป็นไงคะ ผลลัพธ์ก็เท็จใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปหน้าเท็จไปถ้าแล้วกับจริง ผลลัพธ์เป็นไงคะ ก็จริงถูกไหมคะ แล้วหน้าเท็จไปถ้าแล้วกับเท็จ ผลลัพธ์เป็นไงคะ ก็จริงอีกเห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าแล้วเนี่ยค่ะ มันเป็นเท็จแบบเดียวค่ะ คือหน้าจริงหลังเท็จนะคะ หน้าจริงหลังเท็จ ทำให้เป็นเท็จ จะเห็นว่าทั้งหรือและถ้าแล้ว เป็นเท็จเพียงรูปแบบเดียวนะคะ ก็คือเพียงกรณีเดียว อ่า ดังนั้นเราจึงไม่พิจารณาตอนที่มันเป็นจริงนะคะ ทำไมไม่พิจารณาตอนมันเป็นจริง เพราะยังไงซะมันก็เป็นจริงอยู่แล้ว มันไม่มีผลต่อการ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะคะ เข้าใจไหมคะ เราจะพิจารณาว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์ไหมเนี่ย เราใช้หลักการพิจารณาในอีกมุมหนึ่งค่ะ คือพิจารณาว่ามันไม่เป็นสัจจนิรันดร์ได้ไหมนะคะ พิจารณาว่ามันไม่เป็นสัจจนิรันดร์ได้หรือไม่ อ่า ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ได้หรือไม่ ถ้าเป็นเท็จได้ แปลว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะคะ เข้าใจไหมคะ ก็คือสมมุติให้มันเป็นเท็จ ซึ่งการเป็นเท็จของมันจะมีเพียงแค่กรณีเดียว เนาะ ไอ้กรณีเดียวนั้นดูซิว่ามันเกิดขึ้นได้ มันยินยอมพร้อมใจกันเกิดขึ้นไหม ถ้ามันเป็นเท็จได้ แปลว่ามันไม่เป็นสัจจนิรันดร์ เพราะมันเป็นเท็จได้ไงคะ นะคะ อ่า แต่ถ้ามันเป็นเท็จไม่ได้ มันถึงจะเป็นสัจจนิรันดร์นะคะ อ้าว มาลองดูว่าคำว่าเป็นเท็จได้คืออะไรนะคะ การเป็นเท็จได้หมายถึงเมื่อสมมุติให้มันเป็นเท็จแล้วนะคะ สมมุติให้เป็นเท็จแล้ว พิจารณาค่าความจริงของประพจน์ย่อยค่ะ ก็คือพิจารณาตัว P พิจารณาตัว Q พิจารณาตัว R อย่างเงี้ยค่ะ ดูว่าประพจน์ย่อยเนี่ยมีค่าความจริงขัดแย้งกันไหมนะคะ ยังไงนะคะ อย่างเช่นมันมีตะกี้เนาะ P แล้ว Q ใช่ไหมคะ ไปหรือกับ Q ไปถ้าแล้ว P เนาะ มันมีตัว P เนี่ยค่ะสองที่ เห็นไหมคะ ถ้าเราสมมุติให้มันเป็นเท็จนะคะ จะได้ว่าหรือเป็นเท็จมีแบบเดียวเนาะ คือหน้าเท็จหลังเท็จ แล้วมาดูค่าความจริงของแต่ละตัวค่ะ จะต้องออกมาเป็นอะไร อ่า ตัว P ตัวนี้ตัว P เดียวกันออกมาเป็นค่าความจริงเหมือนกันไหม ถ้าเหมือนกันถือว่าตัว P มันไม่ขัดแย้งกันเอง เช่นเดียวกันกับตัว Q ค่ะ ตัว Q เหมือนกัน อ่า Q หายไปละ ถ้าตัว Q เหมือนกัน สองที่ Q เดียวกัน ขัดแย้งกันไหม อันนี้ออกมาเป็นไร อันนี้ออกมาเป็นไร ถ้าตรงกัน เช่นจริงกับจริงตรงกัน หรือเท็จกับเท็จตรงกัน แปลว่าไม่ขัดแย้งกันเลยนะคะ คือเหมือนกันไม่ขัดแย้งกัน ถ้าไม่ขัดแย้งกัน แปลว่า มันที่สมมุติให้เป็นเท็จนั้น ยินยอมพร้อมใจกันเป็นเท็จนะคะ โดยไม่มีความขัดแย้งกัน พร้อมใจกันเป็นเท็จ จึงไม่เป็นสัจนิรันดร์ เพราะมันเป็นเท็จไงคะ ไม่เป็นสัจนิรันดร์นะคะ เอามาลองดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นประพจน์ที่มีสองก้อนหน้าหลัง เชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะคะ ในเมื่อมันเป็นถ้าแล้ว เราจึงพิจารณาความเป็นสัจนิรันดร์โดยการสมมุติให้เป็นเท็จถูกไหมคะ มาสมมุติให้ประพจน์โจทย์เนี่ยเป็นเท็จนะคะ แล้วเราจะพิจารณาค่าความจริงของตัวประพจน์ย่อยคือตัว P ตัว Q นะคะ เอาละ ดังนั้นเริ่มเลยนะคะ สมมุติให้เป็นเท็จอย่างนี้ คราวนี้มาพิจารณาตัวย่อย ถ้าทั้งหมดเป็นเท็จ ซึ่งมันเป็นถ้าแล้วนะคะ จะได้ว่าข้างหน้าต้องจริง ข้างหลังต้องเท็จถูกไหมคะ เพราะมันคือถ้าแล้วเนาะ จริงไหม อันไหนรู้ค่าความจริงของประพจน์ย่อยตัว P ตัว Q ตัว R แล้วนะคะ รู้แล้ววงกลมไว้เลย ตัวนี้ตัว P เนาะ รู้แล้วค่ะ ถ้างั้นวงกลมไว้เลยนะคะ ต่อไปจะไปหาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นก้อนที่บอกว่าเป็นจริงนะคะ แล้วมันเป็นเครื่องหมายและจริงเนี่ยและเนี่ยเป็นจริงแบบเดียวคืออะไรกับอะไรคะ หน้าต้องจริงหลังต้องจริงถูกไหมคะ มาและกันถึงจะได้จริงเนาะ ซึ่งแต่ละตัวมันก็ตรงกับตัว P อ่า อันนี้ก็ตัว Q ดังนั้นขออนุญาตวงกลมแล้วใส่ว่านี่คือ P นี่คือ Q นะคะ ตอนนี้เราได้ค่าความจริงของ P สองที่มาแล้วค่ะนะคะ เราพบว่า P ตัวนี้จริง แล้ว P ตัวนี้เท็จค่ะ ตัว Q มีตัวเดียวไม่ต้องไปมองเลยเนาะ P ตรงนี้จริง P ตรงนี้เท็จ ขัดแย้งกันไหมคะ เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันแล้ว เห็นยังคะ ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ไม่เหมือนกันยังไง ก็ตัวหนึ่งจริงตัวหนึ่งเท็จไงคะ เข้าใจยังคะ อ่า แปลว่านี่คือความขัดแย้งกันอยู่ ถ้าขัดแย้งกัน หมายความว่าที่เราสมมุติให้โจทย์ข้อนี้เป็นเท็จนั้น มีความขัดแย้งกัน การเป็นเท็จนั้นจึงเป็นเท็จได้ไหม ไม่ได้ เพราะเป็นเท็จแล้วขัดแย้ง คือไม่ราบรื่น ไม่สามารถเป็นเท็จได้ค่ะ เมื่อเป็นเท็จไม่ได้ ก็แปลว่าต้องเป็นจริงนะคะ เมื่อต้องเป็นจริงก็แปลว่าเป็นสัจจนิรันดร์ อีกครั้งนะคะ เราสมมุติให้เป็นเท็จ สุดท้ายประพจน์ย่อยขัดแย้งกันเอง แปลว่าเป็นเท็จไม่ได้ อ่า ขัดแย้งแปลว่าเป็นเท็จไม่ได้ พอเป็นเท็จไม่ได้ แปลว่าต้องเป็นจริงเท่านั้น ก็เลยเป็นสัจจนิรันดร์ นี้ขอสรุปนะคะ ดังนั้นประพจน์ในข้อนี้เป็นสัจจนิรันดร์ค่ะ อ่ะ ต่อไปลองหรือดูบ้างนะคะ ด้านขวามือเลยนะคะ อันนี้เป็นหรือเนาะ เดี๋ยว เท่าที่พูดมาก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าตัวเชื่อมสองตัวเชื่อมคือถ้าแล้วเนาะ กับหรือเนาะ อ่ะ มีก้อนหน้า มีก้อนหลัง แล้วหรือกันแบบนี้นะคะ จะตรวจสอบว่าตัวเชื่อมหรือเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ ให้สมมุติว่าเป็นเท็จ ใช่ไหมคะ ทำไม เพราะหรือมันเป็นเท็จได้แบบเดียว คือหน้าต้องยังไง หลังต้องยังไงคะ หน้าเท็จ หลังเท็จ อ่า เราพิจารณาว่าหรือเป็นเท็จ สมมุติให้เป็นเท็จ แล้วดูว่าไอ้แบบเดียวที่เป็นเท็จนั้นน่ะ มีความขัดแย้งกันข้างในไหม ถ้าไม่ขัดแย้งกันเลย ก็แปลว่าเขายินยอมพร้อมใจจะเป็นเท็จ ในเมื่อเป็นเท็จได้จึงไม่เป็นสัจจนิรันดร์ โอเคไหมคะ อ่า ดังนั้นเดี๋ยวเราดูว่าเป็นเท็จไหมนะคะ อ่า เริ่มเลยนะคะ สมมติให้เป็นเท็จเลย คราวนี้โยงลงมานะคะ เป็นเท็จของหรือก็เป็นหน้าเท็จหลังเท็จถูกไหมคะ หน้าเท็จเนี่ย ไอ้ก้อนหน้าเนี่ยเป็นเครื่องหมายอะไรคะ เป็นตัวเชื่อมถ้าแล้วถูกไหมคะ อ่า ถ้าแล้วเป็นเท็จเนี่ย ข้างหน้าต้องอะไรหลังต้องอะไรคะ ถ้าแล้วก็เป็นเท็จแบบเดียวอีกถูกไหมคะ แบบเดียวคือหน้าต้องจริงหลังต้องเท็จค่ะ ดังนั้นโยงเลยค่ะ คราวนี้หลังมันมีแค่ตัว R ค่ะ ดังนั้นตรงนี้ตัว R เนี่ยค่าความจริงออกมาแล้วนะคะ อ่า ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ส่วนข้างหน้านี่ยังไม่เสร็จค่ะ เพราะว่ามันคือและเนาะ มันเป็นวงเล็บและ และเนี่ยมันเป็นจริงค่ะ และเป็นจริง และเป็นจริงต้องหน้าหน้ายังไงหลังยังไงคะ และเป็นจริงเขาซีเรียสเนาะ ต้องจริงกับจริงนะคะ ดังนั้นโยงเลยค่ะ และเนาะ ต้องเป็นหน้าจริงหลังจริงค่ะ แล้วก็ออกแล้วนะคะ ออกแล้วหมายถึง พี คิว นะคะ พี คิว ออกมาแล้วค่ะ ตัวหน้าเป็นตัว P ตัวหลังเป็นตัว Q ต่อมาค่ะ เราต้องมาทำฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวาตะกี้ที่เราสมมุติให้ทั้งหมดคือหรือนะคะ เป็นเท็จ เราได้ว่าหน้าเท็จหลังเท็จถูกไหมคะ เพราะว่าหรือไง หรือเป็นเท็จมีแบบเดียวนะคะ ก็คือเท็จกับเท็จเนาะ คราวนี้เราสมมุติไว้แล้วล่ะว่าหลังเนี่ยเป็นเท็จนะคะ แล้วหลังมันอยู่ในตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าแล้วเป็นเท็จเนี่ยต้องได้หน้ายังไงหลังยังไงคะ ถ้าแล้ว หน้าจริง หลังเท็จถูกไหมคะ อ่า ซึ่งหลังเนี่ยมันเป็นแค่ตัว R ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตัว R วงก่อนเลยเนาะ ต่อไปค่ะ ตัว P กับตัว Q มันหรือกันค่ะ อ่า มันหรือกัน หรือเนี่ยเป็นจริง หรือเป็นจริงมีตั้งสามแบบเนาะ คือจริงจริงก็ได้ จริงเท็จก็ได้ หรือเท็จจริงก็ได้ อ่า อ้าว แล้วเราจะเลือกแบบไหนล่ะ ไม่ยากค่ะ เราอ่ะมีหน้าที่จับผิด อ่า จับผิดอะไร จับผิดว่าโจทย์เป็นเท็จได้ไหม อ่า จับผิดว่าโจทย์เป็นเท็จได้ไหม ถ้าเราเจอว่าเป็นเท็จ อ่า เจอว่าเป็นเท็จ อันนี้คือเราสรุปเลยว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ นึกออกไหมคะ นี่คือเราเจอว่าเป็นเท็จ แล้วทำยังไงเราถึงจะเจอว่าเป็นเท็จล่ะ เราก็เจอว่าตอนที่สมมุติให้เท็จนั้น มันมีความไม่ขัดแย้งค่ะ อ่า ถ้าเราสมมุติให้เป็นเท็จแล้วไม่ขัดแย้ง แปลว่าเราเจอว่ามันเป็นเท็จได้ค่ะ นะคะ ดังนั้นเราลองดูนะคะ เราสมมุติให้เป็นเท็จ แล้วเราดูว่าไม่ขัดแย้งได้ไหมนะคะ การที่ไม่ขัดแย้งแปลว่า พี คิว เนี่ยเหมือนกันกับฝั่งนี้ค่ะ นั่นคือไม่ขัดแย้งนะคะ ซึ่งถ้า P จริง Q จริงเหมือนตรงนี้ ได้ไหมคะ ทำให้หรือเป็นจริงตามนี้ไหมคะ จริงเนาะ อ่า ดังนั้นให้ P จริง Q จริงนะคะ นะ จะได้ดูว่า อ๋อ มันไม่ขัดแย้งได้นะคะ P จริง Q จริง ก็คือจริงๆมันมีได้สามแบบ แต่เราจะเลือกแบบที่ลองดูซิว่าไม่ขัดแย้งได้ไหมนะคะ ซึ่งเราเจอค่ะ เราเจอว่ามันไม่ขัดแย้งได้ คือ P จริง Q จริง เหมือนกับฝั่งนี้เลยค่ะ P จริง Q จริง ไม่ขัดค่ะ เนาะ ไม่ขัดแย้ง อ่า Q ล่ะ Q ก็เหมือนกัน อ่า ไม่ขัดแย้งนะคะ แล้ว R ล่ะคะ R ก็เหมือนกันไม่ขัดแย้งค่ะ ในเมื่อไม่มีอะไรขัดแย้งกันเลย แปลว่าเป็นเท็จได้ อ่า เป็นเท็จได้ ก็แปลว่าโจทย์ข้อนี้เป็นสัจจนิรันดร์ไหมคะ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นเท็จได้ไม่ขัดแย้งกันนะคะ ก็เลยไม่เป็นสัจจนิรันดร์ เราก็มาสรุปนะคะ หลักการนะคะ ขอย้ำหลักการอีกครั้งหนึ่งคือ เราจะสมมุติ ให้ประพจน์ที่เป็นตัวเชื่อม หรือกับตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ สมมุติให้เป็นเท็จค่ะ อ่า แล้วดูว่ามีความขัดแย้งของประพจน์ย่อยๆ อย่างเช่นตัว P กับตัว P สองที่เนี่ย ขัดกันไหม ถ้าขัดกัน แปลว่าเป็นสัจจนิรันดร์ทำไมล่ะ เพราะขัดกันแปลว่าเป็นเท็จไม่ได้ อ่า พอไม่ได้แปลว่าเป็นสัจจนิรันดร์ นะคะ แต่ถ้าไม่ขัดกันนี่ P เหมือนกันเห็นไหมคะ Q ก็เหมือนกัน อ่า R ตรงนี้กับ R ตรงนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไม่ขัดกันแปลว่าเป็นเท็จได้ อ่า ถ้าเป็นเท็จได้แปลว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ค่ะ นะคะ อ่า เดี๋ยวขอจบ ตัวอย่างคลิปวิธีการตรวจสอบสัจจนิรันดร์วิธีแรกไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวค่อยมาต่อวิธีที่สองค่ะ ที่เหลือแบบฝึกหัดไปทดลองทำดูค่ะ